สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ คลิปนี้นะคะก็จะ เป็นการพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2563 เป็นการดูแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเหมือนเคยนะคะ บางครั้งเหตุการณ์ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างฝั่งคุณกับเขานะคะ อย่าซีเรียสนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เอาการอ่านหน้าไพ่ไปตัดสินใดๆเกี่ยวกับความรัก ความสัมพันธ์เป็นการส่วนตัวนะคะ ช่วงวันที่เดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะสำหรับชาวราศีกุม มาดูกันค่ะว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นในรูปแบบใดนะคะ เรามองว่าตอนนี้ชาวราศีกุมนะเหมือนคุณค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะนะเหนื่อยมากนะมันเหมือนคุณสองคนเนี่ยผ่านเหตุการณ์อะไรที่ ผ่านเหตุการณ์ต่างๆอะไร ผ่านประสบการณ์ชีวิตใช้ชีวิตมาด้วยกัน ค่อนข้างจะระยะหนึ่งแล้วนะคะมันเหมือนกับว่าคุณเอง ค่อนข้างที่จะ อยากจะมีความมั่นคงอยากจะ อยู่กับคนคนนี้นะคะคุณคิดว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ คุณอยากจะ เขาเรียกว่าลง หลักฐานสร้างบ้านช่องหรือว่าอยากจะอยู่เป็นครอบครัวกับเขานะคะคือตอนนี้คุณไม่ได้มองคนอื่นละ คุณคิดว่าคนนี้คือคนที่คุณคิดจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าในความรักความสัมพันธ์น่ะมันเหมือนคุณน่ะ คุณเองเป็นฝ่ายที่เหนื่อยมากนะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทนะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทนะคะพยายามหว่านล้อมพูดจา ยกหาเหตุผล นะ ไม่ว่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรคะพูดนะหว่านล้อม ข่มขู่ก็แล้วอะไรก็แล้วนะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอยากให้เขาแบบว่าชัดเจนนะอยากให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อในรูปแบบที่ เป็นความมั่นคงอะนะคะนะคุณอยากให้เขามีคอมมิตเมนต์อยากให้จริงจังสักทีคุณไม่อยากจะแอบมาเจอกันแบบนี้มันเหมือนกับว่าคือเหมือนกับว่ามันต้อง มาเจอกันแบบที่ไม่เปิดเผยนะคะนะทำให้คุณน่ะ อาจจะ อยากจะ ออกจากความสัมพันธ์แบบนี้คุณไม่ชอบนะคุณอยากจะให้เขาชัดเจนอยากให้เขามีคอมมิตเมนต์มากขึ้นคุณพยายามที่จะคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความมั่นใจสูงนะคะ เป็นคนที่ ไม่ใช่ผู้หญิงที่อยู่นิ่งๆอ่ะ คุณอาจจะเองอาจจะมีกิจการอาจจะทำงานอยู่ด้วยนะคะ แล้วคุณก็อยากให้เขาเหมือนกับว่ามาช่วยกันทำมาหากิน มาลงทุนแล้วก็ทำงานด้วยกันนะ อยู่ช่วยกันทำมาหากินนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ที่คุณคบอยู่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนใจดีนะสิ่งที่เขาสามารถทำให้คุณได้คือเขาสามารถที่จะ support คุณในด้านของการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมองแล้วว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ดี เป็นคนที่พร้อมมีเงินทอง สามารถที่จะ support คุณได้ คุณอยากให้เขามา สร้างชีวิตด้วยกันนะ อยากจะมีความมั่นคง อยากจะทำงาน มีธุรกิจ อยากให้เขาช่วยมาลงทุนแล้วก็ทำด้วยกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันอาจจะยังไม่ค่อย เห็นภาพชัดเจนนะคะใน ว่าเขาอาจจะสามารถที่จะมาไหมนะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณพยายามมาก อยากให้เขามาลงหลักปักฐานนะ เพราะว่าคนคนนี้มันเหมือนเขาอะค่ะ เขาอ่อนกว่าคุณนะ เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นชาวธาตุไฟ อาจจะเป็นเมษสิงห์ธนูก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนเด็กกว่าคุณนะคะ อาจจะ ปี 2 ปีหรือ 5 ปีก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเขาทุกครั้งที่เขาไปหาคุณเนี่ย เขาจะต้องมีของกำนัล หรือว่าเขาเป็นคนที่ชอบให้นะคะ กับคุณเนี่ยเขาให้ คุณอยากทำอะไรเขาก็ให้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้เขาไปอยู่ด้วยเลย อาจจะต้อง ยากนิดนึงนะ เพราะเรามองว่าคนคนนี้นะคะ เหมือนเขาก็มีครอบครัวแล้วนะ เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะ แล้วคนของเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่มีอำนาจแล้วก็มีเงินด้วย เป็นคนที่มีฐานะนะคะ คนคนนี้อาจจะยังต้องพึ่งคนรักหรือแฟนของเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอาจจะยังไม่สามารถที่จะไปอยู่กับคุณได้นะ เนี่ยมันเหมือนกับตัวเขาเองนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ก็เศร้าเหมือนกันนะ แต่เขาต้องอยู่ เขาต้องทำงานในฝั่งของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางนะคะ ไปๆมาๆนะ กับคู่ของเขากับแฟนของเขาก็เหมือนกันนะ เขาอาจจะต้องออกจากบ้านนะคะ ไม่ได้อยู่นะ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว มีลูกแล้วนะ แต่กับความสัมพันธ์ของคนของเขาเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ว่ามีความสวีทนะ เขาอาจจะมีลูกมีเต้าแล้ว แต่ว่ามันอาจจะต้องอยู่ด้วยกัน เพราะว่า มีกิจการหรือว่ามีลูก มีกิจการที่ต้องดูด้วยกัน มันก็ไม่สามารถที่จะ อาจจะทำให้เขาเนี่ย คือเลิกเด็ดขาด แล้วอาจจะแบบไปแต่งงานกับคุณ หรือว่าไปอยู่กับคุณจริงจังกับคุณนะคะ แต่ว่าถามว่าเขาอยากจะออกจากความสัมพันธ์กับคนของเขาไหม ก็มีส่วนนะ เขาก็อยากจะเป็นอิสระเหมือนกันนะคะ นะ เขาก็อยากไปใช้ชีวิตกับคุณนะ แต่ว่า มันก็พูดยากนะคะ มันเหมือนกับว่ามันก็ยังมีความสัมพันธ์กับทางนี้อยู่ แล้วเขาก็อาจจะต้องพึ่งพากับทางนี้อยู่ เนี่ยทำให้เขามันยังต้องนิ่งอยู่นะ ยังไม่มีความคืบหน้าหรือว่าการที่เขาอาจจะ กระตือรือร้นหรืออะไรที่จะชัดเจนนะคะนะเหมือนกับเขาก็ยังต้องรออยู่เหมือนกันนะ เขาก็อยากจะเป็นอิสระเหมือนกันอยากจะเป็นอิสระนะอยากจะทำอะไรที่เขาต้องการแต่ว่าดูแล้วเหมือนกับว่าเขาก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นะคะสิ่งที่เขาทำได้ตอนนี้ก็คือเขาอาจจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของทุนทรัพย์หรือว่า ความคิดนะคะในเรื่องของการงานที่คุณอยากทำนะคุณไม่ใช่ผู้หญิงที่ชอบอยู่เฉยๆไงคะเนี่ยเราก็เลยมองว่าคุณต้องการคนคนนี้เนี่ยคุณอยากทำงานกับเขาคุณอยากให้เขามาลงทุนทำกิจการหรือว่าทำงานด้วยกันนะคะคือเหมือนกับว่ามาสร้างธุรกิจด้วยกันแล้วก็อยู่กันนะแบบช่วยเหลือกันไปแบบนั้นคุณไม่ได้คิดว่าจะให้เขามาดูแล support อย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำอะไรนะคะเพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงเก่งคุณชอบคิดอยากทำนู่นทำนี่ตลอดเวลานะมันเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็มีภาระคุณอาจจะมีภาระกับครอบครัวของคุณก็ได้นะคะที่คุณอาจจะต้องส่งเสียดูแลด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อยู่นิ่งๆไม่ได้นะเรามองว่าคนที่คุณคบอยู่เขาก็อาจจะไม่ใช่คน ชาติเดียวกันอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะที่ต้องเดินทางไปมาเหมือนกันอาจจะต้องเดินทางไปมานะถ้าถามว่าตอนนี้เขาอาจจะชัดเจนไหมก็เขาก็ยังนิ่งๆอยู่นะอาจจะยังไม่มีความคืบหน้าในด้านของที่เขาจะ จริงจังนะคะถ้ามองตรงนี้แต่เขาเป็นคนดีเขาก็อยากจะช่วยเหลือคุณนะคะนะแต่สิ่งที่เป็นไปได้ตอนนี้ก็อาจจะต้องยังคบกันแบบนี้ก็คืออาจจะไม่เปิดเผยนะต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพราะบางทีเนี่ยคนคนนี้เขาอาจจะยังมีภาระผูกพันอยู่กับคนของเขาอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่ Angel เนี่ย มีอะไรมาบอกกับความรักความสัมพันธ์ของคุณอยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ท้ายไพ่เนี่ยมันเป็นตัวนี้ค่ะเป็น successful funding นะคะ แล้วก็เป็น face financial fears นะคะเป็น employment change นะแล้วก็เป็น take divinely guided chance นะคะมันเหมือนกับว่าตอนนี้ไพ่อยากจะบอกคุณว่า ให้ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณคิดจะทำอ่ะหรือว่าคนคนนี้ ไพ่อยากจะบอกว่าเขาสามารถที่จะ support คุณได้ในเรื่องของทุนทรัพย์หรือการเงินนะคะ successful funding นะถ้าคุณขอเนี่ยเขาก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือนะแล้วก็เร็วๆนี้มันอาจจะมี เรื่องของเกี่ยวกับการเงินนะธุรกิจของคุณนะคะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะ คือทำธุรกิจช่วงนี้มันอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะก็ขอให้คุณน่ะเหมือนกับว่า ต้องเผชิญกับมันนะยอมรับความจริงนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงในด้านธุรกิจหรืออะไรที่คุณกำลังประสบอยู่อ่ะแต่คุณน่ะสามารถที่จะ ช่วยขอความช่วยเหลือจากเขาได้นะคะ successful funding นะให้คุณน่ะ ถึงแม้ว่า มีความทุกข์อะไรในเรื่องนี้ให้คุณสามารถขอเขาได้นะแล้วก็ต้องยอมรับความจริงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะว่ามันอาจจะตอนนี้มันอาจความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ชัดเจนนะแต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับนะคะยอมรับความเป็นไปในตอนนี้คุณอย่าไปเขาเรียกว่าคาดคั้นนะคะอย่าเพิ่งไปคาดคั้นคนคนนี้นะมันเหมือนกับตอนนี้บางครั้งคุณก็หว่านล้อมหรือว่าคาดคั้นเขาอะไรประมาณนี้นะคะนะอย่าไปตอนนี้อาจจะต้องยอมรับความจริงไปก่อนนะว่าเหตุการณ์มันอาจจะเปลี่ยนในรูปแบบนี้มันอาจจะยังไม่มีความคืบหน้าในด้านความรักความสัมพันธ์ที่ ในด้านที่คุณปรารถนานะแต่ว่าถ้าในเรื่องของการงานหรือการ support จากเขาเนี่ยเขาอาจจะช่วยเหลือคุณได้นะคะเรามองว่าไพ่อยากจะบอกคุณว่า ให้ คุณมีงานมีการคุณก็ทำไปก่อนนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณก็เพลาๆไปบ้างนะคะอย่าไปคาดคั้นเขามากนะคนคนนี้คือเขาก็เป็นคนที่จิตใจดีนะแต่บางทีเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะทิ้งภาระที่เขามีได้นะคะแต่ว่าเขาสามารถที่จะช่วยเหลือ support คุณในด้านของทุนทรัพย์นะแล้วก็ คุณก็ต้องมีภาระอาจจะเป็นครอบครัวทางบ้านของคุณที่ต้องดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้คุณนะคะ อาจจะไปโฟกัสเรื่องงานก็ได้นะ แล้วอาจจะขอความคิดเห็นหรือขอความช่วยเหลือจากเขาอันเนี้ยเรามองว่ามันสามารถทำได้นะคะในไพ่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะชาวราศีกุมนะคะนะคือบางครั้ง มันก็ เหตุการณ์มันอาจจะเปลี่ยนแปลงยากนะมันอาจจะไม่ได้ใช้เวลาแค่ วันสองวันนะมันบางครั้งเนี่ยมันต้องใช้เวลานานนิดนึงก็ขอให้อดทนไปก่อนนะคะคุณเป็นผู้หญิงแกร่งคุณมีความอดทนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อดทนไปก่อนนะอีกนิดนึงก็อาจจะประสบความสำเร็จนะคะนะก็เป็นกำลังใจให้ขอให้สมความปรารถนานะคะทุกประการผ่านเหตุการณ์ที่มันยากๆไปได้นะคะค่ะก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ